갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going going going.
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องนะครับได้ นำเหรียญที่ ได้มาจากแฟนเพจนะครับที่ ได้สั่งซื้อมานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ถือว่า มีกระแสนะครับ ในณขณะนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญที่มีราคา หลักหมื่นนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูก่อนครับว่าเพื่อนๆพอจะมีไหมนะครับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับลักษณะของเหรียญนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับจะเป็น รูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์กรีนะครับภายใน เป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับและมีจุดไข่ปลาล้อมรอบนะครับ มี ข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็รัชกาลที่9นะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับที่มีรูปเก้าเหลี่ยมนี้นะครับ จะเป็น แบบเรียบนะครับ และทำเป็นเหลี่ยมนะครับนี่คือลักษณะด้านหน้าของเหรียญนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูป ครุฑนะครับ รูปครุฑผ่านะครับ ซึ่ง มีลักษณะนะครับกลางปีกนะครับแล้วก็ มี ลายกระหนกนะครับอยู่ด้านใต้นะครับซึ่งเป็นลายลูกไฟนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีมูลค่านะครับเป็นเหรียญชนิด5บาทนะครับ ด้านบนจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยปีพ.ศ. 2515 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เหรียญปีพ.ศ. นี้มีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 30,016,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างหายากครับในณปัจจุบันนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่ มีการปลอมเยอะที่สุดนะครับสำหรับเหรียญชนิด5บาทนะครับ ซึ่งจะมีจุดสังเกตครับของเหรียญ ที่ มีการปลอมขึ้นมานะครับก็จะมีจุดสังเกต ง่ายๆนะครับ มาดูตรง มีอยู่2จุดนะครับ ตรงมอม้านะครับมอม้านะครับ จุดนี้นะครับมอม้า ถ้าเป็นของปลอมนะครับ ของปลอม จะรีบนะครับตรงนี้นะครับตรงด้านมอม้านะครับ แต่นี้นะครับใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง ดูว่าดูลักษณะยังมีความหนาอยู่นะครับ ในส่วนของ มอม้านะครับ นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งแล้วก็ จุดที่2ก็คือ ตรงหางนะครับ หางของพญาครุฑนะครับ จะมีความห่างนะครับ จะไม่ถี่ ทั้งของปลอมและของแท้นะครับ มีลักษณะใกล้เคียงกันมากนะครับ เพื่อนๆก็ ลอง ดูดีๆนะครับว่าเหรียญแบบไหนนะครับที่เป็น ของจริงและก็ของ ที่มีการ ก๊อปขึ้นมานะครับทำขึ้นมา แต่ว่าเหรียญปีพ.ศ. 2515 นี้นะครับ มีการทำขึ้นมานะครับ2แบบด้วยกันนะครับก็คือ เป็นแบบ พระเศียรใหญ่และพระเศียรเล็กนะครับนี่ก็เป็นพระเศียรใหญ่นะครับที่ได้ นำมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมในณขณะนี้ครับนี่คือพระเศียรใหญ่ แต่ว่าเป็นพระเศียรเล็ก ซึ่ง มีการสร้างขึ้นมานะครับเป็น ปีพ.ศ.ด้วยกันครับแต่ว่าสร้างขึ้นมาก่อนพระเศียรใหญ่นะครับ ทำขึ้นมา2บล็อกนะครับ ซึ่ง มีการยกเลิกไปก่อนหน้าที่จะ มีการผลิต พระเศียรใหญ่ขึ้นมานะครับ ไม่ทราบ เกิดสาเหตุอะไรขึ้นนะครับในการ ผลิตนะครับผลิตเหรียญกระสาบ ปีพ.ศ. 2515 นะครับซึ่ง ด้านหลังของ เหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับพญาครุฑจะ ลักษณะนะครับจะเป็นตัวเล็กนะครับ ซึ่ง ในหลายๆเพจนะครับมีการ ซื้อขายกันนะครับ ในราคาหลักหมื่นนะครับสำหรับเหรียญพระเศียรเล็กนะครับปีพ.ศ. 2515 ทางช่องก็ยังไม่เห็นครับไม่เห็นเหรียญจริงนะครับที่ มีการประกาศรับซื้อกันนะครับ ก็เลยมีข้อมูลนะครับมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบไทยนะครับที่ค่อนข้างหายากในณปัจจุบันนะครับ สำหรับเหรียญ ครุฑ ชนิด5บาท9เหลี่ยมนะครับ ทางช่องก็มีข้อมูลนะครับมาฝากว่า เหรียญที่มีราคานะครับ หลักหมื่นจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายนะครับจะมีรูปนะครับ ของเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็ก มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่ พระเศียรใหญ่นะครับมีมูลค่านะครับ ไม่เกิน500 บาทนะครับสำหรับเหรียญ พระเศียรใหญ่นี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ทางช่องได้ รับมาจากหลายๆเพจนะครับที่มีการซื้อขายเหรียญกระสาบนะครับ ก็เลย นำมาฝาก ผู้ที่กำลัง ซื้อขายนะครับซื้อขายเหรียญในณขณะนี้นะครับ ซึ่ง ส่วนมากครับจะเป็นเหรียญปลอมเยอะนะครับสำหรับเหรียญ ครุฑชนิด5บาทนะครับ แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับเป็นเหรียญเงินนะครับ สำหรับทางช่องนะครับก็มีข้อมูลนะครับเล็กๆน้อยๆครับมาฝาก สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอจบการรีวิวนะครับเกี่ยวกับลักษณะของเหรียญ ครุฑนะครับปีพ.ศ. 2515 นะครับ มาฝากมิตรรักนักสะสมประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง คนส่องเหรียญนะครับได้หาข้อมูลนะครับมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเหรียญ ชนิด5บาทไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
You fell into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me.